โอ้
Room tour นะคะทุกคนวิลล่าในฝันของใครหลายๆคนรวมถึงเมย์เช่นกันนะคะ ตอนนี้เมย์ก็อยู่ที่มันดีฟนะคะทุกคนวิลล่านี้ก็เป็นวิลล่าใหญ่ยักษ์อยู่กลางน้ำนะคะ เออทั้งหลังเนี่ยคือใหญ่มากประมาณ สองร้อย
สองร้อยห้าสิบตารางเมตร
สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะคะโซนนี้ก็จะเป็น living room ทุกคน คือสวยมากใหญ่มากใหญ่กว่าบ้าน อ่ะประมาณนี้ living room นะแล้วก็ จริงๆเปิดกระจกได้ทุกบานนะคะ แต่วันนี้เราเปิดอ่ะแค่นี้ไวๆให้ทุกคนได้เห็นว่า เออสวรรค์ ไม่ต้องรอตาย
ก็ไปได้
เออใช่แล้วนี่เห็นไหมอ่ะระวังนะคะ อันนี้ก็โซน living room เนี่ยก็คือจะอยู่ตรงกลางเลย สวยมาก แล้วเราก็มี pool ส่วนตัวนะคะ ที่ใหญ่มาก pool นั่นคือทะเลนี่เอง นี่เห็นนกไหม เห็นนกปะคะ
มีมีนกให้ดูด้วย
อ่าธรรมชาติมาก แล้วนี่คือสระว่ายน้ำส่วนตัวที่ใหญ่มาก ก็คือลงไปเลยจ้าอ่ะ
น้ำใสแจ๋ว
ใสมากใสแบบ คือมันมีทะทะเลมันหลายเฉดสีมากสีฟ้า มันเป็นสีฟ้าที่ไล่เฉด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 กันไปอ่ะทุกคน แล้วบางจุดนะ มันไม่มีสีมันคือสีขาวเว้ยน้ำมันใสจนทะเลมันเห็นทรายขาวแบบมันสวยมาก พรุ่งนี้เมย์ก็คิดว่าเมย์จะมานอนอาบแดดตรงนี้ อืมหนึ่งกลุ่มแล้วเดี๋ยวพรุ่งเมย์ก็จะลงไปทำแบบแบบ ทำคอนเทนต์ข้างลงข้างล่าง แล้วก็จะกินข้าวอะไรก็ว่าไปแบบกินข้าวตรงนี้สามคำแล้วก็แบบเดินไปกินตรงนี้ <laughs> สามคำเขาว่ามันสวยมาก อันนี้แค่ living room นะคะ อ่ะ นอนไปเลยค่ะ ตะกุยตะกายไป ตรงนี้ใหญ่เวอร์วังอลังการ อย่าเห็นใหญ่ๆแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าเราจะนอนก็ได้สิบยี่สิบคนนะคะ ก็คือเขาให้นอนแค่สองคน หรือถ้าแบบมีลูกมี baby มา ก็อาจจะ baby ได้คนหนึ่งแล้วก็ขอเตียงเสริมอะไรอย่างเงี้ย ประมาณอ่ะ เข้าไป ไปไหนก่อน อ่ะ มาทางนี้ก่อนละกัน ยาวๆไปเลยนะ สวยอ่ะ เฮ้ย ลองเดินออกไปข้างนอกได้ไหมแกล้งๆเมื่อกี้ทางที่แซคขึ้นมา ให้เห็นหลายๆมุม เห็น มืดปะคะ
มืด
อ่า มืดปะ อันนู้นก็จะเป็นวิลล่า คือที่
แต่นั้นน่ะอันนั้นมันจะมีทาง
ใช่ คือที่เนี่ยมันมีหลายหลังมาก แต่วิลล่าของเราที่บอกอะ่ะ คือมันต้องนั่งเรือมาอย่างที่ อี พี แรกที่เมย์ลงไปใช่ปะมันต้องนั่งเรือมา สมมติจะไปกินข้าว ไปปั่นจักรยานเล่นก็ต้องโทรเอาเรือ แล้วก็หรือว่าจะว่ายน้ำไปก็ได้ แต่โซนตรงนั้นอะวิลล่าใหญ่เหมือนกัน แต่ก็คือเป็นสะพงสะพานให้ปั่นจักรยานเป็นเกาะ อ่ะมาฝั่งห้องนอนต่อนี้มาบ้านเรา สวยมากดูได้นั่งได้ทุกที่เลยนะคะ ฮึบฮึบตอนนี้ ทำไมฉันเปิดอะไรไม่ค่อยเป็นชาดา ห้องครัวค่ะ ทุกห้องก็เขาเรียกว่า connect กันไหมแบบนี้
Connect
เออ มันก็คือเดินเชื่อมต่อ
นี่เป็นโซนมินิบาร์
อืม กินได้หมดมินิบาร์ฟรีหมด กินได้ทุกอย่าง แต่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มแค่นั้น <laughs> ไหนดูซิกี่บาท น้องสาว
ไหนโค้กไหนโค้กเท่าไหร่
โค้กโคลาโคลาโคโรนาเม็กซิโก สิบสอง ดอลลาร์
เออสิบสองบาทเองก็ไม่แพงนะบ้านเราขายเป็นร้อย
Diet Cola เจ็ดดอลลาร์อืมมันก็จะมีที่ฟรีแล้วก็ที่ไม่ฟรีเมื่อกี้แกะไปอันหนึ่งแล้วไม่รู้ฟรีเปล่า อืม อ่ะ ไป ก็มีมินิบาร์ต่างๆนะคะ แล้วก็ห้องนี้ก็คือ ห้องนอนของเรา ทุกคนโห ดูวิวนี้ดิ คือแบบ เฮ้ย แก สวยปะ
สวยมาก
คนถ่ายต้องยืนที่ที่แสงสวยๆนะ เขาจะได้เห็นว่าทุกที่อ่ะมันสะท้อน
เพราะก็คือเน้น อืม
เมย์จะถ่ายคลิปแบบ no filter ไม่มีการตัดต่อใดๆ ให้ทุกคนได้มาเที่ยวไปพร้อมๆกับเมย์เพราะว่ามันแบบ amazing มาก เมย์ก็ไม่เคยเที่ยวอะไรแบบนี้นะ บอกตรงมันเนี่ยก็เพิ่งมาเห็นครั้งแรกเหมือนกัน สวยสวยจริง มันอาจจะมันตกแต่งแบบเขาเรียกว่าไม่รู้สไตล์ไหนอ่ะ มันเหมือนแบบ หญ้าๆไม้ๆแห้งๆอ่ะ
<laughs> สไตล์ไทย
มันหญ้าๆไปแต่มันเป็นอะไรที่แบบสวยอ่ะ มันแบบบูติกอ่ะคือเขาไม่รู้ว่าเขาเรียกแบบไหนก็ไม่รู้ว่าสวยมากตอนนั้นพี่นี่พี่ก็นุ่มมากเช่นกัน
<laughs>
กลัวคนถ่ายแย่ง อ่ะแล้วก็จะมีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ
อันนี้เป็นแบบห้อง
ห้องน้ำเล็กๆจิ๋วๆ
ห้องแบบ
เออ
เอาไว้ถ่ายอย่างเดียวเนาะ
ใช่
ไม่ได้อาบน้ำ
เนี่ย ก็เดินไปเดี๋ยวนี้จะเป็นทีวีใครเคยไปโซเนว่าบ้าง
โชว์หน่อยโชว์หน่อย ใช้เป็นเปล่าเฮ้ย เห็นปุ่มปะนั่นแหละปุ่มนั้นแหละ กด กดกดอีกทีอีกปุ่มหนึ่ง
น้องเศร้าน้องเศร้าเคยเห็นไหม อันนี้จะมีแบบนี้ที่มีโซเนว่าก็มีหลายที่แล้วสมัยเนี้ย
มีเยอะแล้วมีเยอะแล้ว
เออ เราเคยเห็นที่เมื่อห้าปีก่อน
คือ จะเป็นที่ที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรวิวดีๆอ่ะเขาจะเขาจะไม่เอาทีวีอะไรมาบังวิว
เออ ใช่
อืม
แล้วก็ที่เนี่ยเคยเป็นโรงแรมโซเนว่าเก่า แล้วมันก็เปลี่ยนเป็นกีรี่ อ่ะน้องลงไป ผู้ลงเดี๋ยวบังวิวพี่ อ่ะไป แอร์จะดูเก่าๆนะ แต่ว่าเย็นมากเลยมีคนถามว่ารีสอร์ทแบบนี้จะมีแอร์หรือเปล่า ก็มีค่ะ มีแอร์ปกติเราจะเปิดเปิดประตูเปิดอะไรได้หมด อันนี้เมื่อกี้มีเดินออกมาโซนเมื่อกี้นะ